สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลานี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเก้านะครับเอาตีหนึ่งพอดีนะครับหลังจากว่าแล้ว นะครับตอนนี้กำลังซ้อมกันอยู่คือเก่าพี่น้องนะครับเพื่อเตรียมงานโชว์ ไล่สดกลุ่มปิด นะครับวันที่เจ็ดคือวันอาทิตย์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงซ้อมเต็มที่ครับพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ
คือให้พวกนั้นเดินมาหา อ่ามาจบเพลงอะไรนะ ขอร้องวัยรุ่น ขอร้องวัยรุ่น
กระซ้อมอยู่อย่างเต็มที่ครับพี่น้อง นะครับจัดหนักจัดเต็มครับ
ขอร้องวัยรุ่นจบ
ซ้อมคักซ้อมแน่พี่น้องโอ้ยเอาคักเอาแน่ นะครับ อยู่ในช่วงซ้อมอยู่ครับ
อันนี้ยืดกันยืด
อยู่ในช่วงซ้อมอ้าอันนี้ ทางนี้ซีเมนพระเอก พระเอกก่อไก่พี่น้องโอ้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยัง
เครียดอยู่
เครียด <laughs> เครียดเรื่องใด
เครียดว่า อ่านี่เป็นเทื่อแรกที่ผมสิได้ไปล่ำทำนองกาฬสินธุ์สารคาม
อาจินสารคาม
บัดนี้กับเทิงล่ำเทิงเว้า
เทิงออกเทิงเราเทิงออกเทิง
แล้วก็ ส่งบทให้หลายๆคนใช่ไหมครับก็เลย
โอ้
เฮ็ดการบ้านครับก็เลยอยากให้
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดมันได้อยู่ดอก
อยากให้มันออกมาดีอยากให้มันออกมาดีให้พี่ให้น้อง
อย่าได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกอย่าไปเครียด
สาธุครับ ก็เลยกดดันเจ้าของก่อนอยากเฮ็ดให้มันออกมาดีพี่น้องก็เลยมานั่งอักอยู่ซ้อมอยู่ผู้เดียว
เออ <laughs> ก็เลยแอบซ้อมผู้เดียว
แอบซ้อมอยู่ผู้เดียว
เออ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 เอาเอาพระเอกกอไก่พี่น้อง
เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อครับเด้อ
ครับพระเอกกอไก่พี่น้อง นะครับเราซ้อมของเราอยู่ อ่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงซ้อมครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงซ้อมอยู่พี่น้อง นะครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ อันนี้ทีมพระเอกเข้าพี่น้องพระเอกวิน เออ
ซ้อมครับพี่น้อง ซ้อม
ได้ซ้อมไปนี่
ซ้อมครับ
ซ้อมหลายเทียแล้ว
ซ้อมล่ำต่อครับบัดนี้
เอาลำ
ซ้อมล่ำต่อครับ
เอาลำตัวอีกบ่ อันนี้นางเอกเล็กพี่น้อง นางเอกเล็กผู้ขา เออซ้อมเต็มที่ อันนี้พระเอกแป๊บพี่น้อง
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับห้องที่สอดแจงกันอาหารนะครับพี่น้อง
ซ้อมสอดแจ้ง
พี่เก้า สอดแจงครับผม
โอ้
ไปเบิ้งปอบไปเบิ้งปอบ
ครับ
ปอบ ปอบน้องไปเบิ้งปอบครับไปเบิ้งปอบ
ฮะ อันนี้แม่โยโกะพี่น้อง อยู่ใน ช่วงซ้อม อยู่ในช่วงซ้อม ซ้อมสอดแจ้งกันบ่เนี่ย
แจ้งด้วยค่ะ
เพิ่นว่า
ว่าพอถึงบ่ซ้อมกับบ่นอน
นอนตีห้า
พยายามนอน เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยดัดเส้นเท่านั้น คุณซื้อเท่าไหร่ก็เลิศแต่
พันหนึ่ง
อ๋อ
นี่นางเอกน้อยพี่น้อง คุณแม่น้อย เรากำลังเบิ่งหมอลำอยู่เราก็ได้ เห็นบอเรากำลังเบิ่งหมอลำอยู่ อันนี้พญาก๊อตพี่น้อง โอ้
นอน
โอ้คือมีหนวดมีเข้าแท้
เปิ้นก็นอนเอาสิแถวออกเนาะ
ว้าวอาบไปน้ำเลย
อาบเร็ว
แต่ยังเป็นหัวเปียกๆเนาะ
มันหมุนได้ติดก่อน
อันนี้นางเอกจูนพี่น้องโอ้
แก้โก้หาคือกันบ่ ลูกจูลูกแม่ลูกแม่
ยังก่อน
สามีอยู่
ลูกสาว
คนนครธม
นครธม อันนี้เป็นคู่ได้อนี่พี่น้อง
ฮะ
รับเป็นคู่
เราเป็น
นี่นะเป็นคู่
เป็นคู่อะไรนะคะ
เป็นครูเป็นครู คนนคนนครปฐม ซ้อมสอดแจ้งมาเนี่ย
ฮะ
วันนี้ซ้อมสอดแจ้งโอ้ยบอก
แม่ค่ะแม่ ซ้อมแบบตีห้าเลยค่ะวันนี้
เออวันนี้วันนี้
หกโมงเช้าเลย
ที่สวยพี่น้องสวย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
จ้า พี่น้อง เจ้าไปเบิ่งใน TikTok ออนในอ่าลาซาด้า นี่เหมือนกัน ไปสั่งเอา เพราะว่ามันมันกันอ่า กันสั้น นี่พี่น้องนะครับบรรยากาศการซ้อมครับ อันนี้พระเอกนกเกอร์ครับพี่น้องโอ้ไปจะได้เลยนี่
จอจอ
มา อยู่อยู่ในช่วงซ้อมอยู่ครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ในการซ้อมครับ เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วพี่น้อง เอายันยันสว่างหมดเลย ซ้อมหนักครับซ้อมหนัก ผู้หนึ่งร้องอยู่ตารางผู้หนึ่งร้องอยู่เทิง
แล้วมันเป็นยังไงเป็นยังไงยังไงครับผม อยากเป็นแฟนอยากมีแฟนกันก่อนครับผม คือว่าผมตอนนี้ยังไม่อยากน่ากลัวครับผม
ตอนนี้อยู่ใน โหมดการซ้อมอยู่ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง ซ้อมแล้วรอบนึงนะครับตอนหัวค่ำนะครับซ้อมรอบนึงตอนหัวค่ำ บัดนี้ก็มาไหลเงาอีกรอบนึง อันนี้พระเอกมากครับ ผู้หนึ่งอยู่ตารางผู้หนึ่งตะครึ่ง นี่แหละครับบรรยากาศการสอบนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเออพระเอกมากพี่น้อง สุดๆไปเลยครับงานนี้ โอ้อันนี้ทีมมีครับ ทีมมีครับพี่น้องทีมมีทีมไฟ เออเบื้องหลังครับผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้อง อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังครับ หลายผู้หลายคนครับ ผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้องนะครับอาจารย์มีกับอาจารย์ไฟ ผู้เห็นมีกับผู้คุ้มไฟ ผู้ผู้คุ้มมีกับผู้คุ้มไฟสนอกว่าสิวะ นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้อง ศิลปินผู้ไทยนะครับไล่สดวันที่เจ็ดกุมปิดครับพี่น้อง จังผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงบรรยากาศนะครับ เล็กๆน้อยๆครับนำพาพี่พาน้องมานะครับเบิ่งบรรยากาศในการซ้อมพ่อหอมปากหอมคอพี่น้อง มวนแท้แน่นอนครับพี่น้อง อุ้ยสุดยอดครับสุดยอด เอานะครับ เอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีสักก่อนพ่อกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอาไว้โอกาสหน้านะครับที่หาคลิปดีๆมาสู่พี่น้องเบิ้ง สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนนะครับโอกาสหน้าพ่อกันไหมขอบคุณครับ